สวัสดี สวัสดีครับ สมาชิก klangtung farm ทุกคน วันนี้วันที่ห้า กรกฎาคม หกเจ็ดครับ พามาชมลูกไก่นะ ลูกไก่ ลูกไก่ชุดนี้เป็น เป็นลูกเจ้าทองหล่อนะ เจ้าทองหล่อ หลานทองสุกห้าล้านนะ กับแม่ กับแม่หลักที่ผมใช้งานอยู่นะ อย่าง ชุดนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สองสามแม่ เนาะ เพราะว่าลูกไก่ช่วงนี้ครับเกิดน้อย เกิดแม่ละสองตัว สองตัว ห้าตัว หกตัว แล้วแต่ ผมก็จะจับมารวมกัน อย่างเนี้ยก็จะมีอยู่ น่าจะสี่แม่ไหมเนี่ย <laughs> สี่แม่ประมาณกี่ตัว ประมาณเกือบเกือบยี่สิบตัวเนาะ เป็นลูกไก่ที่เกิด ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ เกิดห่างกันประมาณสามวันนะเนาะ เพราะว่า มันเข้าหน้าฝน เข้าหน้าฝนอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยว หนาว ผมก็เลย เปลี่ยนวิธีเลี้ยงใหม่ จากที่เคยเอาขึ้นกรงช่วงหน้าร้อนนะเนาะ ก็จะเอามาลงลงในบ่อนี่ครับ ลงในบ่อ ในบ่อซีเมนต์บ่อปูนนี่แหละครับ แล้วก็ จะเอาสุ่มครอบไว้ เพราะว่าผมต้องเอามุ้งครอบอะเนาะ ผมต้องเอามุ้งครอบเพื่อควบคุมอุณหภูมิก็จะมีหลอดไฟนี่ครับ หลอดไฟให้ความร้อนนี่ผมก็จะใส่หลอดไฟ แล้วก็จะมีกล่องตัดอุณหภูมิครับ กล่องตัดอุณหภูมิ อุณหภูมิลูกไก่นะลูกไก่ช่วง สัปดาห์แรกอะเนาะ ช่วงลูกไก่แรกเกิดช่วงสัปดาห์แรก ผมก็จะให้อุณหภูมิที่ สามสิบสองถึง สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ เซลเซียส ก็จะกล่องตัดกล่องนี้ก็มีขายใน ทั่วไปแหละ สำหรับ คนที่ใช้โซเชียลเป็นอ่ะเนาะ ก็เข้าไปซื้อใน แอป อะไรอ่ะ Lazada TikTok ก็มีขายกันนะเนาะ เป็นกล่องตัดอุณหภูมิ ตัดอุณหภูมิ ตัวหนึ่งก็ ไม่กี่ตังค์นะ ตัวหนึ่งไม่ถึงร้อยด้วยครับ ประมาณแปดสิบบาทนะ ผมก็สั่งซื้อมาจาก TikTok นะ ก็ ตัวนี้ก็จะตัดอุณหภูมิ เพราะว่าผมทดลอง ทดลองดูว่าวันนี้ครับ อากาศร้อน แดด แดดนะครับ แดดฟ้าโปร่ง อุณหภูมิ อุณหภูมิโดยรวมเนี่ยครับ สามสิบเอ็ด องศาเนาะ ส่วนใน ในบ่อเนี่ยครับ ในวงบ่อเนี่ยที่ลูกไก่อยู่ตอนนี้ จะมีเซ็นเซอร์จับนะนี่ครับ โอ้โห ลูกไก่ตัวนี้นอน นอนทับเซ็นเซอร์เลยครับ นี่ นี่ จะมีเซ็นเซอร์จับนี่ เซ็นเซอร์ตอนนี้วัดอุณหภูมิได้ที่ สามสิบหกจุดสี่ สามสิบหกจุดห้า เนาะ ซึ่งหลอดไฟ หลอดไฟก็จะหยุดทำงานนะ หลอดไฟก็จะไม่ทำงานจนกว่าอุณหภูมิมันจะต่ำลง ต่ำลงจนถึง สามสิบสอง องศาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่าเนี่ยผมเอาไอ้เจ้าเซ็นเซอร์เนี่ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาให้เขาได้รับอุณหภูมิทั่วไปนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ สามสิบห้าจุดหนึ่ง สามสิบ สามสิบห้า นี่ครับ นี่ ไอ้เจ้าเซ็นเซอร์จับอุณหภูมินี่ครับ อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็จะลดลงไปถึง สามสิบสอง เนี่ยครับ อุณหไอ้กล่องตัวเนี้ยก็จะสั่งให้หลอดไฟเนี่ยติดเนาะ ติดไปจนถึงอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นไปจนถึง สามสิบสี่จุดห้า ผมก็จะสั่งให้คัตออฟให้หลอดไฟเนี่ยหยุดทำงานที่ สามสิบห้า เอ้ย สามสิบสี่จุดห้า องศาเนาะ ก็ส่วนอุณหภูมิเนี่ยลูกไก่ก็จะแบ่งเป็นสามช่วงอะเนาะ ลูกไก่ผมจะเอากกไฟเนี่ยอายุแรกเกิดถึงหนึ่งเดือน แล้วผมก็จะแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงที่หนึ่งคือลูกไก่แรกเกิดถึงเจ็ดวัน ผมก็จะให้อุณหภูมิที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสี่จุดห้า ช่วงที่สอง ลูกไก่อายุ แปด วันถึง สิบห้า วันเนี่ย ผมก็จะให้อุณหภูมิที่ สามสิบ ถึง สามสิบสอง ช่วงที่สาม ลูกไก่อายุ สิบหก วันถึง สามสิบ วันเนี่ย ผมก็จะให้อุณหภูมิที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ องศานะครับ ซึ่งก็หลอดไฟเนี่ยครับ เป็นตัวควบควบคุมอุณหภูมิ เอ้ย เป็นตัวให้อุณหภูมิอะเนาะ ก็สั่งผ่านจากกล่องนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี ผมก็จะใช้มุ้ง มุ้งคลุมอีกทีนึงอะเนาะ ซึ่ง หลายๆคน เนี่ยครับก็จะถามว่าทำไมต้องทำ ดีขนาดนี้ทำไมต้องมีกล่องอุณหภูมิเราแบบว่าใช้ หลอด หลอดไฟเปิดให้เลยอ่ะได้ไหมได้ครับ ซึ่งมันก็แบบว่า เราก็ไม่รู้อ่ะเนาะว่าอุณหภูมิจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่แล้วก็ลูกไก่เนี่ย เขาก็จะ ไม่สบายอ่ะเนาะถ้าอุณหภูมิร้อนไปลูกไก่ก็จะ ร้อนตามอ่ะเนาะ เขาก็จะไม่กินอาหารแล้วเขาก็จะไปกินน้ำแทนเนาะ ถ้าอุณหภูมิต่ำ ร่างกายเขาก็จะหนาวเนาะลูกไก่ก็จะ ไม่กินอีกแหละทีเนี้ยก็จะนอนครับนอนมามาแบบว่าเบียดกันนะครับเบียดกันเป็น กระจุกอะครับ แล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยก็จะเหมาะสมนะครับเราก็จะ ส่วนผมเนี่ยผมผมก็จะทำอุณหภูมิเนี่ยครับให้เหมาะสมกับ ลูกไก่ในแต่ละช่วง อายุของเขาอ่ะเนาะ ซึ่งผมก็จะใช้ไฟกกเนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่งเดือนเนาะ พอหลังจากหนึ่ง หนึ่งเดือนไปแล้วผมก็จะไม่ให้อุณหภูมิแล้วครับเพราะว่าลูกไก่เขาก็จะเติบโตแล้วอย่างเนี้ย พี่เลี้ยงเนี่ยครับตัวเนี้ยอายุหนึ่งเดือนนี่ครับ เขาก็ จะ เขาก็จะทน อุณหภูมิได้อะครับทีนี้เพราะว่าถ้าลูกไก่เขา แข็งแรงเขาก็จะอยู่ของเขาเขาได้โดยที่ถ้า อนุบาลไว้ในวงบ่อเนี่ยครับเขาก็จะอยู่ได้เลยครับ เขาไม่โดนลมเขาก็จะไม่หนาวไม่ร้อนเกินถ้าวันไหน อุณหภูมิไม่เกิน แบบว่าช่วงร้อนมากๆครับคือเลี้ยงได้สบายครับในบ่อเนี่ยโดย ไม่ต้องใช้ไฟอะเนาะ เราก็แค่ บริหารจัดจัดการเรื่องขี้ที่เขาถ่ายออกเนี่ยครับเราก็ต้องเก็บสองวันสามวันเก็บทีนึงหรือว่า เอาแกบมาลองเพิ่มเนาะเพื่อที่จะซับกลิ่นซับขี้เขาอะครับแล้วก็ น้ำ เปลี่ยนทุก วันอาหารก็จะ ให้บ่อยๆอะครับให้ให้แบบทีละน้อยอะครับ ให้เขากินหมดภายในสอง ชั่วโมงอะ ให้เขากินหมดถ้าเขากินไม่หมด ทีเนี้ยอาหารชุดเนี้ยครับเขาก็จะไม่กินละทีเนี้ย เขาก็จะแบบเขี่ยทิ้งก็จะเล่นนอกจากว่าเราให้ อาหารใหม่ลงไป เขา ถึงจะกินนะครับ เนี่ยครับเป็นการอนุบาลลูกไก่สำหรับ ในซุ้มฟาร์มผมอะเนาะผมก็จะ ทีเนี้ยผมก็จะเริ่มทำเพราะว่าลูกไก่ผมเยอะ อย่างที่เห็นช่วงร้อนๆอ่ะผมก็จะเลี้ยงใส่กรงไม้บ้างเลี้ยงใส่กรง สูงบ้างครับเพราะว่าช่วงร้อนเนี่ยคือเรา เราแบบ ทำยังไงอ่ะให้ลูกไก่เขาอยู่แบบ สบายตัวเนาะ เพราะว่าช่วงร้อนก็ร้อนมากอย่างปีนี้ครับ ช่วงเมษาอุณหภูมิแตะไป สี่สิบสี่ สี่สิบห้า องศาครับลูกไก่คือแบบกินน้ำ เยอะมากแล้วก็ท้องเสียอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง ผมก็จะเอาลูกไก่ครับลงแบบลงดินเลยทีเนี้ยผมก็จะขัง ครอบสุ่มครับ ครอบสุ่มไว้ในดินเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิที่ผมเอาขึ้นมานี่ จากตรงนั้นเนี่ยครับอุณหภูมิตอนนี้เนาะ กล่องไอตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ย วัดอุณหภูมิโดยรวมเนี่ยครับตอนนี้ สามสิบสามจุดหนึ่ง สามสิบสามจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาลงไป ว่าข้างในบ่อเนี้ยที่ผมให้อุณหภูมิเนี่ยตอนนี้เขา กี่องศา ดูนะอุณหภูมิก็จะขึ้นครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบสามจุดสอง แล้ว เนี่ยลูกไก่ก็จะอยู่สบายถ้าเขาไม่โดนลมครับลูกไก่ช่วงเดือนแรกนะครับ แรกเกิดถึงหนึ่ง หนึ่งเดือนเนี่ยครับถ้าเขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ไม่โดนลมโกก แล้วก็มีน้ำสะอาดกินทั้งวันแล้วก็มี อาหารกินแบบเรื่อยๆครับเขาก็จะโต ตามวัยเขาอะครับ ส่วนที่ว่าจะแบบว่าโตมากโตน้อยเนี่ยอยู่ที่สูตรอาหารของแต่ละคนเลี้ยงอะเนาะอาหารก็จะมีอาหารไก่แรกเกิดอาหารไก่ เนื้ออาหารไก่พื้นเมืองอาหารไก่ชน แล้วแต่ที่จะเลือกใช้อย่างผมเนี่ย แต่ก่อนผมใช้อาหารไก่เนื้อเนาะ บางที มันก็แพงอะเนาะผมไม่มีตังค์ซื้อเพราะว่า กระสอบหนึ่งอะอาหารไก่เนื้อแรกแรกเกิดอะครับยี่ห้อดีๆอะสอบหนึ่ง ที่บ้านผมอะครับ สามสิบโลกระสอบละหกร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าใช้อาหารไก่ชนอะเนาะอย่างของขุนศึกอะครับ กระสอบหนึ่งโปรตีน ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่หกร้อยบาท ผมก็ ถ้าช่วงไหนผมมีตังค์เยอะผมก็จะซื้ออาหารดีให้อย่างเงี้ยแต่ ก็ต้องดูที่ลูกไก่ด้วยครับว่าพ่อพ่อไก่เนี่ยลอยไหน ถ้าอย่างพ่อไก่ลอยสามโลเจ็ด เอ้ย สองโลเจ็ด สองโลแปดขึ้นอย่างเงี้ยลูกไก่ก็จะโตครับเราก็จะให้กินอาหารแบบโปรตีนไม่ต้องเร่งมากอะครับเพราะว่ายังไงลูกไก่ก็โตถ้าอย่างพ่อไก่ลอยสองห้าสองหกอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้อาหารโปรตีนที่สูงอะครับแรกเกิดอะเพื่อที่จะให้ลูกไก่เขาโตอะเนาะ เพราะว่าลูกอย่างผมเนี่ยก็จะมีพ่อไก่หลายรอยเนาะก็จะมีตั้งแต่สองห้า สองหก สองหก สองเจ็ด สองเจ็ด สองแปด ยันสามโลอะครับ ซึ่งอาหารผมก็จะให้แตกต่างกันไปครับ เพราะว่าถ้าอย่างไก่ลอยใหญ่พ่อลอยสามโลเราแบบเลี้ยงขุนเต็มที่เลยเหมือนกับไก่ลอยสองห้าสองหกเนี่ยลูกไก่ก็จะโตเกินครับเกินโตแบบสามโลเลยอะซึ่งมันก็แบบไม่มีคู่ชนอ่ะเนาะทุกวันนี้ยิ่งแบบเขาเขาทำไก่ไวอ่ะเนาะทำไก่ไวทำไก่ที่เก็บคู่ต่อสู้ได้ไวอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นไก่ลอยเล็กอะครับลอยเล็กมหากลางอะเนาะลอยสองห้าสองหก สองหกสองเจ็ดอย่างเงี้ยครับเยอะไก่อะลอยนี้ครับจะเยอะเนี่ยครับก็อาหารก็จะมีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการเลี้ยงลูกไก่ให้ได้ลอยเนาะก็วันนี้พามาชมนะครับในการอนุบาลลูกไก่นะครับก็ทำไมเขาไม่ตัดอ่ะ <laughs> ทำไมหลอดไฟไม่ทำงานผมว่าจะทำให้หลอดไฟทำงานแต่อุณหภูมิก็สูงเกินอ่ะเนาะหลอดไฟก็เลยไม่ทำงานเนี่ยครับเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเพราะว่าเขามีกล่องอ่าควบคุมอ่ะเนาะเอ้ยเดี๋ยวผมจะเอามาไว้ตรงนี้ดูว่าเขาจะทำงานไหมเพราะว่าบ่อเนี้ยผมไม่ได้เปิดไฟอ่ะเนาะเอ้ยนี่ครับเพราะว่าชุดเนี้ยจะเป็นลูกไก่อายุช่วงที่สองอ่ะเนาะอายุแปดถึงแปดถึงถึงสิบห้าวันนะครับผมก็จะให้อุณหภูมิที่สามสิบถึงสามสิบสององศาครับซึ่งอุณหภูมิในวงบ่อเนี่ยอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศาครับวันนี้เนาะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงผมจะให้ดูว่าหลอดไฟเขาจะทำงานปกติอะเนาะอันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสองจุดหก สามสิบสองจุดห้า นะครับรอสักพักหนึ่งเพราะว่าในบ่อเนี้ยผมไม่ได้ให้อุณหภูมิอะครับดินพื้นดินเขาก็จะเย็นอะเนาะแต่ว่าบ่อเนี้ยผมให้อุณหภูมิพื้นดินเขาก็จะร้อนนะครับหลอดไฟก็เลยไม่ทำงานเพราะว่าเซ็นเซอร์เขาต้องจับอุณหภูมิอะเนาะให้มันต่ำกว่าสามสิบสองอะครับเขาถึงจะทำงานนี่เดี๋ยวคอยดูนะถ้าอุณหภูมิถึงสามสิบต่ำกว่าสามสิบนานทำงานแล้วครับหลอดไฟเพราะว่าอุณหภูมิถึงสามสิบสององศาเนี่ยครับมันก็จะสั่งให้หลอดไฟเนี่ยทำงานนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้อุณหภูมิตัดทีนี้ผมย้าย <laughs> ย้ายเอา เออคลิปนี้จะยาวหน่อยสำหรับคนที่สนใจว่าทำไมเลี้ยงลูกไก่หน้าฝนนี่มันเลี้ยงยากจังเลยนะนี่ผมก็จะ ทำให้ดูว่า มันก็ มันไม่ได้ยากอะครับแต่มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะ จะศึกษาเรียนรู้ เพิ่มเติมอะ เท่าไหร่เนาะนะครับอุณหภูมิเห็นไหมอุณหภูมิขึ้นไป สามสิบสามจุด สอง สามสิบสามจุดสาม แล้วครับเนี่ย เพราะว่าบางทีลูกไก่อะเนาะมัน มันมีมูลค่าครับเป็นไก่ชุดแบบความหวังอะเนาะอย่างชุดเนี้ย ผมทำจากแม่หลักแม่ที่ให้ลูกมีผลงานแล้วอะครับ ผมก็จะ ทำยังไงอะครับให้ได้ลูกไก่เนี่ยเยอะที่สุดจนถึง อย่างตัวผู้อะเนาะให้มันได้ ให้มันได้คัดอะครับ ให้มันได้คัดทุกตัวครับ เพราะว่าลูกไก่จนกว่าที่เขาจะได้เตะคัดเนี่ยนี่ครับอุณหภูมิถึง สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยครับ เขา กล่องตัวนี้ก็จะสั่งตัด สั่งหยุดการทำงานของหลอดไฟอะเนาะเนี่ยครับ คือ การใช้เทคโนโลยีเนาะ เข้ามา ในการเลี้ยงไก่ทั้งเพราะว่าอย่างฟาร์มไก่อะที่ ที่เป็นฟาร์มไก่ใหญ่นะอย่างฟาร์มไก่เนื้ออย่างเงี้ยครับเขาก็จะควบควบคุมอุณหภูมิอะเนาะเพราะว่า อย่างเขาเลี้ยงไก่อย่างโรงนึงอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าหมื่นๆตัวอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะต้อง คือเรื่องอุณหภูมิความร้อนความชื้นเนี่ยมัน ต้องเป๊ะอะครับไม่งั้น ถ้าพลาดมาไก่หมื่นตัวก็ได้ทิ้งหมดอะ ซึ่งมันคือต้นทุนนะครับ สำหรับไก่ ถ้าพูดถึงว่าเทียบกับเรื่องไก่ชนแล้วนะครับผมว่ามูลค่าอย่าง ไก่เนื้อหมื่นตัวเนาะกับ ถ้าเป็นอย่างสมมุติว่าแม่เนี้ยแม่ไก่ที่ให้ลูกชุดชุดเนี้ยครับได้ชนเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มอะครับสำหรับที่เราจะจะทำแบบ ที่มันปานีตอะเนาะ ผมใช้คำว่าเลี้ยงไก่แบบปานีตอะครับ เนี่ยผมว่ามันคุ้ม ซึ่งหลายๆคนก็อยากจะทำนะ แต่บางคนเขาก็ ไม่มีองค์ ความรู้พอเนาะว่า เราจะเริ่มต้นยังไงเห็นเขาบอกว่าเอาหลอดไฟมากก แล้วมันจะจะดีไอ้หลอดไฟเนี่ยครับ ซึ่งแรกๆที่ผม ทดลองทำเนาะผมก็เอาหลอดไฟมาใส่นี่แหละเขาก็บอกว่าถ้ามันร้อนก็ขยับหลอดไฟให้มันสูงขึ้นถ้ามันเย็นก็ขยับหลอดหลอดไฟให้มันต่ำลง ซึ่งมันก็ได้ครับแต่ว่า ไอ้การที่เราขยับขึ้นขยับลงเนี่ย เราจะรู้ได้ อ่าเป๊ะไหมได้แบบว่าชัวร์ไหมว่า อุณหภูมิในที่เราเลี้ยงเนี่ย มันได้ตาม สเปคที่เราต้องการไหมอย่างลูกไก่แรกเกิดช่วง ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ย เขาต้องการอุณหภูมิที่สามสิบสองถึง สามสิบสี่จุดห้าเนี่ยคุณ คุณจะทำให้เขาได้ไหม เนี่ยครับ มันเป็น เรื่องที่แบบ ถ้าคนต้องการความชัดเจนอ่ะเนาะเขาอย่างผมเนี่ยผม ก็ จะ จะต้องทำอ่ะครับยิ่งถ้าเป็นฤดูหนาวอ่ะครับ หลอดไฟเนี่ย ตอนเนี้ยผมใช้หลอดที่หก ที่หกสิบวัตต์อะเนาะ ถ้าหน้าหนาว ผมก็จะต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นหลอดร้อยวัตต์นะครับทีเนี้ยเพราะว่า ฤดูหนาวอย่างช่วงหนาวมากๆหนาวจัดๆเนี่ยคืออุณหภูมิอยู่ที่สิบสองถึงสิบสามองศาเนี่ยครับหลอดร้อยวัตต์เนี่ย ถึง จะเอาอยู่อะครับ เพราะมันแบบว่ามันแบบจะเย็นมากอะครับเย็น เย็นจัดอะแล้วผ้า อย่างมุ้งเนี่ยอย่าง อย่างหน้าร้อนอะเนาะหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยก็จะใช้มุ้งแบบที่มี อ่ารูระบายอากาศอะเนาะ จะใช้มุ้งแบบที่มีรูระบายอากาศส่วนหน้าหนาว ก็จะใช้มุ้งทึบเลยครับทีนี้ ต้องเป็นมุ้งทึบเลย ถึงจะ ควบคุม ถึงจะแบบว่ารักษา อุณหภูมิความร้อนเนี่ยครับ ไว้ได้นานอ่ะถ้าเรา ถ้าเราใช้มุ้งบางอ่ะเนาะ หลอดไฟก็จะทำงานถี่ขึ้นมันก็จะเป็นการ สิ้นเปลืองไฟฟ้าเนาะแล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยมันก็จะไม่นิ่งเนาะมันก็จะขึ้นไวลงไวอย่างเงี้ยมัน ก็จะมีผลต่อไก่ด้วยครับ ก็นะก็เป็นเคล็ดลับ เป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆเนาะที่ผม มาเล่าสู่ฟังอ่ะเนาะ นะครับ นานเลยครับคลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับจะจะลงแบบยาวสำหรับให้สำหรับคนที่แบบว่าสนใจนะสนใจจริงๆอะครับมือใหม่ ที่มีความรู้แล้วยังไม่ได้ ถึงขั้นว่าเราแบบ จริงจังนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ถ้ามันดีนะ ผมก็ ถ้ามันดีอะครับ เอาไปทดลองดูครับ แล้วก็ปรับใช้กับตัวของท่าน ถ้าถ้าคุณดูแล้วว่า ผมก็ทำอยู่เหมือนกันเนี่ย ถ้าแบบ มันไม่ดีก็ ไม่เอาไปใช้อะเนาะ ก็สำหรับคนที่ สนใจจริงๆอะครับ เอาไป ทดลองใช้ดูเนาะ ไอ้กล่องเนี้ยก็ไม่ได้แพงหรอกครับ คู่มือ ก็ดูใน YouTube ได้ครับ อย่างเนี้ย อย่างไอ้กล่องตัดอุณหภูมิ เนี่ยครับ Temperature Controller ดี เอ็ม ขีด ดับเบิลยู สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ เพียงเราพิมพ์แค่นี้ไปใน YouTube นะครับ เขา ก็จะมีคนมาสอนนะครับ วิธีการใช้งานกล่อง การต่อยังไง การเซตค่าอุณหภูมิให้มันตัดให้มัน ทำงานเนี่ยยังไง มีอยู่ใน YouTube หมดครับ ก็โอเค ผมก็จะ ลงแล้วครับ <laughs> พูดเป็นนานเลย ก็ยังไงนะครับ ฝากติดตามนะครับ ซุ้มฟาร์มเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ ทักเข้ามาคุยได้นะครับ หรือว่า จะมาขอดูการต่อใช้งานอย่างเงี้ย เดี๋ยว ถ้าใครสนสสนใจจริง เดี๋ยวผมจะทำคลิปดู จะทำคลิปให้ใหม่เพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าการต่อใช้งานก็ไม่ได้ยากครับ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เนาะ โอเค สวัสดีครับผม นะ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่า ทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำถ่ายให้มันเป็นเป็นคลิปหน้าปกได้ด้วย